ผมคาดหวังขอ Iansan C6 นั่นคือสิ่งที่ผมคาดหวัง เฮ้ย มิสกิมาหลุด rate ไม่โกรธ เฮ้ย เฮ้ย ปกติเกมไม่เคยใจดีกับเราขนาดนี้ โห
ここ。
โอเคครับ
私はイアンサー。
120ครับ โอ้โห ทำไม rate มันเท่ากันเลยตัวละคร5ดาวกับ4ดาว โอ้โห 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 เกนชิน เฮ้ย มันไม่ใช่แล้ว มันสองทองติดกันนะครับ จะหลุด rate จะไม่หลุดอะไรอย่างงี้ผมแบบไม่สนใจอะไรแล้วว่านะจุดๆนี้